สวัสดีค่ะมันจะพามาทำขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียว 150 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 60 กรัมค่ะ ฟักทองนึ่งบดละเอียด 120 กรัมค่ะ จากนั้นนวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นเติมกะทิลงไป 200 ml ค่ะ ค่อยๆเท ค่อยๆผสมนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อฟักทองเราด้วยนะคะ อาจจะเพิ่มหรือลดก็ได้นะคะ ส่วนของน้ำกะทิค่ะ จากนั้นนวดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเรานวดได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วนวดส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปกรองประมาณ1รอบนะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป 80 กรัมค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเตรียมกระทงใบตองค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วทาน้ำมันให้ทั่วค่ะ รองด้วยถ้วยจีบนะคะ จากนั้นตักแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งให้สุกค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือจนกว่าขนมเราจะสุกนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สุกดีแล้วค่ะ ปิดไฟยกออกจากเตาได้เลยค่ะ แล้วนำมาผึ่งให้เย็นนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อน น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ